ทำไมถึงต้องใช้บริการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง การไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการระงับข้อพิพาทสำหรับประชาชน โดยมีคนกลางที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ คอยช่วยเหลือและให้คำปรึกษาแก่คู่กรณี เพื่อยุติข้อพิพาทโดยไม่ต้องมีการฟ้องคดีต่อศาล ข้อดีของการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง ไม่จำกัดประเภทคดี ใช้ได้กับข้อพิพาททางแพ่งทุกประเภท ไม่จำกัดจำนวนทุนทรัพย์ รวมทั้งข้อพิพาททางอาญาที่ยอมความได้ ข้อพิพาททางอาญาที่ยอมความได้ เช่น ยักยอก ฉ้อโกง บุกรุก ทำให้เสียทรัพย์ เป็นต้น สะดวก เพราะยื่นคำร้องได้หลายช่องทาง โดยสามารถยื่นคำร้องด้วยตนเอง หรือทางไปรษณีย์ต่อศาลจังหวัดตรัง หรือยื่นคำร้องผ่านระบบ ซี ออส ทางเว็บไซต์ mediation dot coj dot go dot th อีกทั้งคู่กรณีสามารถเลือกวันนัดไกล่เกลี่ยข้อพิพาทได้ด้วยตนเอง และสามารถเลือกดำเนินการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทด้วยวิธีทางออนไลน์ก็ได้นะ บริการแบบ One Stop Service กระบวนการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง สามารถดำเนินการตั้งแต่เริ่มต้น และมีคำพิพากษาตามยอม จนจบกระบวนการได้ที่ศาลจังหวัดตรัง รวดเร็ว กระบวนการขั้นตอนไม่ยุ่งยากซับซ้อน ใช้ระยะเวลาในการดำเนินการน้อยกว่าการฟ้องคดีต่อศาล และใช้เวลาไม่นานก็ยุติข้อพิพาทได้ ประหยัด เพราะไม่มีค่าใช้จ่ายและไม่มีค่าธรรมเนียมศาล เป็นธรรม เพราะมีคนกลางที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ช่วยไกล่เกลี่ยข้อพิพาท เพื่อหาทางออกร่วมกัน ภายใต้การกำกับดูแลของศาล มีผลบังคับใช้ทางกฎหมาย เมื่อคู่กรณีทั้งสองฝ่ายตกลงเจรจาทำสัญญาประนีประนอมยอมความกันแล้ว ก็สามารถขอให้ศาลมีคำพิพากษาตามยอมได้ และหากคู่กรณีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไม่ปฏิบัติตาม ก็สามารถยื่นบังคับคดีได้ทันที ที่สำคัญการเลือกวิธีระงับข้อพิพาทด้วยการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง จะช่วยรักษาสัมพันธภาพอันดีระหว่างคู่กรณีได้ด้วย และทั้งหมดนี้คือเหตุผลว่าทำไมจึงต้องเลือกใช้บริการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องของศาลจังหวัดตรัง ไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องที่พึ่งแรกของประชาชน พร้อมให้บริการที่ศาลจังหวัดตรังแล้ววันนี้ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์สายด่วน ศูนย์ หก ห้า ห้า สอง สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด สอง หรือ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หนึ่ง แปด ศูนย์ ห้า สอง ต่อ หนึ่ง สอง ห้า อย่าลืมโทรหาเรานะคะ ศาลจังหวัดตรังยินดีให้บริการ ขอบคุณค่ะ